ตึ้งนี่นะคะเรามาถึงแล้ว มาถึงก็เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะทุกคน
นั่งรอก่อน
โอเคนั่งรอก่อนนะคะ ค่ะ
ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะโพสต์เป็นกี่นาทีคะ
อันนี้ได้มากสุดกี่ชั่วโมงนะครับ
ไม่มีไมค์ ถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะคะ ที่ไหนนะคะ
อ้าวเฟิร์นไม่มีไมค์แล้วมันจะได้ยินเสียงเฟิร์นเหรอ
ได้ยินนะพูดดังๆ จากตรงนี้ก่อน นี่คือทางเข้านะคะ ห้องลอยเกลือจะมีทั้งหมด4ห้องนะคะ 4แคปซูล
เข้าไป survey สถานที่ก่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวนะคะค่อยเล่น อันนี้อุปกรณ์พวกมือสระผม
เฟิร์นใจเย็น เราไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในห้องไหนบ้างเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาก่อน
เราจะมาลอยเกลือกันนะคะทุกคน หน้าเราจะไม่โดนน้ำเกลือต้องพูดเบาๆ หน้าเราจะไม่โดนน้ำเกลือนะคะ เราอาบน้ำลอยเกลือเสร็จแล้วค่อยเช็ดเครื่องสำอาง Bangkok Float Center นะคะ
3กับห้อง4ค่ะ
ครับ
อ๋อ
จะมีเป็น 20 แพ็คใช่ไหมคะก็จะมีได้
ครับ
60 หรือ 90 นาทีเลือกได้ค่ะ
ครับ
ห้องเบอร์ 2กับเบอร์ 4
เฟิร์นเอาเบอร์ไหน
ให้เขาแนะนำอีกทีแล้วเราอัดไหม หรือไม่ต้อง
แล้วแต่เธอ
เบอร์ 4นี่ก็ได้
เอาเฟิร์นแนะนำไปเลย
โอเค
วันนี้โพสต์เป็น
90
90
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว โอเค เรามารีวิวไวๆ เดี๋ยวเขาจะนี่นะคะ เปิดแคปซูลนะคะ แคปซูลที่เราจะลงไปลอยในนี้นะคะ ปุ่มแดงคือปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ ใช่ไหมตัวเอง ปุ่มเขียวก็คือปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่นะคะ Foxy ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ เผื่อกรณีที่เกลือเข้าตานะคะ อันนี้เป็นหมอนรองคอ
ไม่ใช่ฝาชักโครก
ไม่ใช่ฝาชักโครกนะคะ สีในแคปซูลจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ โฟสเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำมี
ต้องอาบก่อนโฟร์ด้วยนะ
โฟสด้วยอาบก่อนแล้วก็หลัง ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บ เสื้อผ้านะคะ ก็นี่ไงทุกคนเปลี่ยนสีแล้ว นี่นะคะ มันจะมีหลายสีมากเลย ก็เราจะโฟสก็คือลอยเนี่ย 90 นาทีนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะถอดหมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ลอยเราจะไม่จมนะคะ เพราะอันนี้ใช้เกลือที่มีความเข้มข้นสูงมาก เหมือนกับทะเลเดดซีเลยนะคะ เราจะไม่จมลงไปในนี้เลยนะคะ โอเค มาลองกันได้นะคะทุกคน วันนี้เราจะลอย 90 นาที เราจะมาระหว่างลอยพอเราลงไปแล้ว เราก็จะจับแคปซูลปิดฝานะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็จะสงบมากเลย ถ่ายรูปให้หน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้เขาก็จะให้เราเตรียมตัว 5 นาทีนะคะ เพื่อมาเปลี่ยนชุดอาบน้ำนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีผ้าขนหนู แล้วก็มี earplug นะคะ เราก็ใส่ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาผ้าขนหนูไปเก็บที่ ไปแขวนตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอาบน้ำนะคะทุกคน โอเค สีก็ไฟเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน มีแอร์นะคะในนี้ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง คือพอดีเฟิร์นมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็เราซื้อเป็นแพ็กเกจไว้ครั้งนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็เขาก็จะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มา instruction การใช้ตัวแคปซูลนะคะ แต่ถ้ามาใหม่ๆเลยเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำให้อย่างดีนะคะ ว่าโอเคจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นเกลือที่แบบเค็มเลยเนาะ แต่เราก็ไม่ได้แสบผิวอะไรนะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศในห้องนะคะ โอเค ก็เป็นการคล้ายๆกับว่าเรามาสปานะคะ ทุกคนก็รีแลกซ์ดีนะคะ เราก็จะปิดมือถือปิดอะไรทุกอย่างแล้วก็แงบแคปซูลมาได้นะคะ ก็นอนสบายๆ เขาจะช่วยในเรื่องการปวดกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ ก็เหมือนเราไปอยู่ทะเลเดดซีเลยอะค่ะ ก็จะไม่จมเลยนะคะทุกคน พอถึงเวลาเนี่ยก่อนจะเริ่มเขาจะเปิดเพลงให้เรานะคะ แล้วก็พอใกล้ๆจะหมด 90 นาทีเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงอีกครั้งหนึ่งให้เราเตรียมตัวนะคะ พอหลังจากเราโฟสเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเครื่องดันทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะทำความสะอาดน้ำนะคะ น้ำก็จะแบบมูฟตัวเร็วนะคะ เหมือนคล้ายๆฟอกน้ำอะค่ะ ก็อันนี้ก็คือจะต้องไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็คือนอนลงไปในแคปซูลนี้เลย แต่ถ้าบางคนก็อาจจะใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้เนาะ แต่ว่าเราอยู่คนเดียวก็ไม่จำเป็นนะคะ เขาก็แนะนำให้ถอดหมดเลยเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวดูก่อนนะคะ ไฟเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหม เสียงเพลงนี้จะเป็นเสียงที่ให้เริ่มนับเวลานะคะ ก็คือว่าเราเริ่มลงไปโฟสได้เลย นี่นะคะ ลองฟังดูจริงๆเฟิร์นก็อยากจะลงไปในแคปซูลให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่าลืมวันนี้ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมานะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นก็จะลงไปลอยแล้วนะคะ เฟิร์นก็จะจับตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ จับตรงนี้แล้วก็ปิดแคปซูลลงมาเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ เห็นไหมทุกคน เนี่ยเราก็ดึงแบบนี้ลงมาเลยนะคะ แล้วก็ ลอยไปในนี้เลย 90 นาทีนะคะ เราก็จะเปิดพอเวลาจะลุกออกเราก็เปิดดันตรงนี้ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปลอยก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ พอหมดเวลาแล้วนะคะ เครื่องเขาก็จะ บำบัดน้ำอะค่ะ เหมือนกับว่าทำความสะอาดฟอกน้ำนะคะ เพื่อไว้สำหรับ คนถัดไปนะคะ มาลอย เครื่องเขาก็จะทำความสะอาดน้ำนะคะ เราก็ต้องขึ้นตอนพอเสียงเพลงเขาจบนะคะ เครื่องเขาก็จะเริ่มทำงาน เราต้องขึ้นมาจากแคปซูลก่อนนะคะทุกคน เฟิร์นอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปโซนที่เขาเอาไว้ เป่าผมนะคะ โอเค นี่นะคะ Bangkok Float Center นะคะ โพกหัวมาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนมีไดร์เป่าผมให้นะคะ แล้วก็ จะมีพวกที่ล้างเครื่องสำอางก็มีนะคะ ตรงนี้มี cotton bud แล้วก็โซนตรงนี้จะเป็นนั่งหลังจากเรา แต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยเป่าผมนะคะ ก็จะมีที่นั่งจิบชาตรงนี้นะคะ ดูนะคะว่าที่ center เขามีอะไรให้บ้างก็มีพวก body lotion นะคะ มีน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็มี cleansing นะคะ พวก water ลบเครื่องสำอาง โอ้ มีเลโซน่าด้วย มีโดฟด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่พ่นดับกลิ่นนะคะ วัสลีน ของผู้ชายก็จะมีที่แบบเจลนะคะ ก็ไม่ต้องพกมา ก็ จะมีแป้งธนาคารด้วยนะคะ เขาก็จะมีชามาให้นะคะ blue tea นะคะ จริงๆจะมาลอง test เป็นครั้งๆก่อนก็ได้นะคะ ถ้าถูกใจค่อยซื้อแพ็กเกจ ที่รักหมดแล้วเหรอ
อืม
โอเคปะ
อืมได้นะ
เป็นมาโยกนะคะทุกคน โอ้ยสบาย
ไปไปกันเถอะ
ไปค่ะ